เดินเข้ามาในบ้านที่แสนสวยงาม มีกระตุกเล็กน้อย มองขึ้นไปข้างบน มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี เดินต่อไป เข้าไปที่ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น แล้วก็ หันมองเลี้ยวมาทางซ้าย เอ้ย ทางขวานี่หว่า แล้วก็เดินตรงไปที่ห้อง อะไรวะ น่าจะเป็นห้องรวมนะครับของครอบครัว มีทีวี มีโซฟา มีเตาผิง แล้วก็มีโคมไฟอยู่2ตัว มีชั้นวางหนังสือ คือนี่จะมารีวิวบ้านใช่ไหม โอเค มันอยู่ตรงหน้าเตาผิงแล้วทำอะไร มีเสียงนาฬิกาทราย เอ้ย นาฬิกาปลุกด้วยวะ เต้งอย่างดังเลย โอเค ตัวเกมก็ถือว่าสวยเอาเรื่องนะครับภาพ อุ๊ยอุ๊ย เสียงอย่างครับ สะท้อน มันสะท้อนของฝั่งไหนวะ ไหนดูดิ สะท้อนอะไร เฮ้ย มันสะท้อนของอะไรอ่ะ มั่วเปล่านะ ทำเกมรวบๆอันนี้ เสียงเพลงนี่ก็แบบ สุดยอด สมกับเป็นเกมผีจริงๆ เก็บได้ โอเค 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 จากจดหมายจากลิซ่า อะไรวะ คิดแคท คิดแคท ประตูเสียงเหมือนเมื่อวานเลยนะ อุ้ย ออกได้เปล่า ออกไม่ได้ แล้วตัวอะไรวะนั่นน่ะ สงสัยจะเต้นรำ เต้นรำ กี่โมงวะ นาฬิกาแบบนี้ดูไม่ค่อยถนัดนะ ไม่มีตัวเลข Today you die วันนี้คุณจะตายเหรอ มีอะไรบ้าง ไม่มี ทำไว้ทำไม เอาเฮ้ย เมื่อกี้มันเปิดเองใช่ไหม อุ้ย เสียงอะไร เสียงน้ำหยด กลัวทุกอย่าง น้ำก็บ้าละ น้ำก็บ้าแล้ว นั่นมัน สีหก ไม่ใช่ละ โอเค นี่เป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพของเด็กผู้หญิงกำลังจูงหมา แล้วนี่รูปอะไรวะ รูปผู้ชายครับ ใส่เสื้อสีน้ำเงิน น่าจะเป็นพ่อนะครับ อันนี้มีหรือเปล่า ไม่มี แล้วน้ำมันหยดอะไรตรงนี้ แล้วสีหยดเนี่ย หลังคาไม่ดีเลยเนี่ย อะไรวะ อุ้ย ตกใจ เกิดเหตุฆาตกรรมนะ แล้วมันตัวอะไรวะนั่นน่ะ ไม่น่าใช่คนมั้ง แล้วมันมีแง่งออกมาตรงนั้นด้วย นั่นมันมือนี่วะ หายไป ในพริบตา มีรูปวาดศิลปกรรม บ้านนี้ได้เป็นบ้านของศิลปินนะครับ ศิลปินศิลปะ จดมาจากลิซ่านะครับ โอเค ไม่อ่านให้ฟังหรอก กูอ่านผิดแล้วอาย เขิน ทุเรศ หรือไม่อ่านให้ฟัง แล้วตรงนี้มันไฟหรือมันตู้เย็นวะ มันแสบตาขนาดนี้ The Demon Side เอ้ย The Demon Inside อัด มันเป็นสัตว์ประหลาดใช่ปะล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนแน่นอนอุ้ย อะไรมองไม่ทันเกิดอะไรขึ้น มองไม่ทันครับเกิดอะไรขึ้น อันแน่ ไม่ขึ้นหรอกตรงนี้เปิดได้เปล่า อันแน่เปิดได้ห้องน้ำ ส่องกระจกนี้กระจกที่ไม่สามารถส่องเงาสะท้อนออกมาได้ ไม่มีโลกคู่ขนานอยู่ข้างในนั้นใช่ไหม โอเคขึ้นมาบนแล้วกัน อุ้ยจุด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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยใครเปิดประตูอะไร เฮ้ย เฮ้ย อ้าว อยู่ดีก็เฮ้ยเห็นเลยหรือเปล่าครับ ทุกคน เห็นหรือเปล่า เห็นใครกำลังยืนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า กำลังจะเงือกหน้าออกมา โอเคละสัตยายมากละอันนี้อะไรอักขระอะไรวะเนี่ยอักขระสาบงั้นเหรอโอโรจิมารุมากัดกำแพงงั้นเหรอ อะไรอันนี้เฮ้ย ฟังดีๆ ได้ยินเสียงหัวใจเต้นนะครับ ห้องนี้เปล่า อุ้ยโผล่มาจากไหนวะเนี่ย ไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับเกมนี้ ทำอะไรกับไอ้นี่ได้บ้างไม่ได้ วิบเข้ามาทำไมตันแล้ว เสียเวลา ปิดประตูเลย มันไม่เขียนเพิ่มด้วยปะเฮ้ยเสียงหัวใจเต้นนะ ห้องนี้เหรอ เฮ้ยตกใจนึกว่าอะไรเฮ้ย อ๋ออ้าว ยังวะ หัวใจเต้นว่ะหัวใจใคร ไม่สนอะเดินต่อแล้วกัน อะโหลอะโหลไม่มีใครอยู่เลยเหรอ กระจอกอะครับไม่น่ากลัวเลยอะครับห้องน้ำห้องซักผ้านี่หว่าเปิดไม่ได้เปิดได้เปล่าขอซักผ้าหน่อย ทำงานมาเหนื่อยๆไม่ได้ซักผ้าเพิ่งกลับบ้านเนี่ยแล้วครอบครัวแล้วลูกเต้าหายไปไหนหมดวะเนี่ย ขอลายซ้ายอัปปี ซ้ายแล้วกันดูท่าน่าจะอัปปีอุ้ย ตามสบายเลยครับ มาทางนี้แล้วกัน เฮ้ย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  เสียงอย่างวะ เสียงอะไรครับเนี่ย ใครมาหอบเป็นโรคหอบหรือเปล่า หายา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  ปิดประตูไว้ เฮ้ย ทำอะไรอะ ร้องไห้เหรอ ไอ้อุ้ยเฮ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 ้ย นี่มัน เคลื่อนย้ายพริบตา โน้ตบุ๊กนี่ว่าเฮ้ย ไปนำไป มีอะไร ไม่มี ซุกได้เปล่าซุกไม่ได้เรียกว่าซุกได้ ซุกได้ขึ้นมาเนี่ย ตู้จะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเกมนี้ ที่ไหนมีตู้ที่นั่นย่อมมีสิ่งอัปมงคล ที่นี่ก็ร้องจังเลย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไร เฮ้ย ห้องสุดท้าย จะ เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้เลยนี่หว่า เฮ้ย ขนลุกเลย ขนลุกสู้ โอ้ยหาย นี่มัน อะไรล่ะไม่มีมาดูหมดมุกละ น่านอนนะนอนอะปิดไฟนอนได้เลยนะเนี่ยทำไมต้องหาว่าครอบครัวมึงอะเขาไม่อยู่แล้วทิ้งมึงแล้ว เข้าใจเปล่าอุ้ย ใครร้องไห้ ใกล้มากๆชัดเลย ชัดเลย เป็นไรจ้าน้องสาว โอ้ย อีกละ ทำไมชอบเล่นมุกนี้วะเป็นอะไรกันฮะ เกมนี้ก็ไม่มีปุ่มนั่งเหมือนเดิม เดี๋ยวห้องไหนห้องนี้ เปิดแม่งให้หมดเลย ขอเข้าหน่อยดิเข้ามาได้เหรอ ถ้าเกมนี้แม่เข้านะครับ เฮ้ยถ้าเปิดกว้างกันเดิมอ่ะ ปั๊บ อุ้ยเฮ้ยประตูปิดเอง แน่ ไม่เล่นนะ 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 ไปแล้วไปแล้วไปไหนไปไหน เสียงอะไรเสียงอะไรอุ้ย อุ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร ไม่เอาไม่เล่น เข้าตู้ อะไรวะนั่นอะ อักขระสาบเต็มหมดเลย โอโรจิมารุ กัดบ้านกันเหรอ หิวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวอ่านให้ฟังครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เล่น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 ไปละไปละไม่เล่นไม่เล่นขอโทษขอโทษ กินได้ปะเนี่ยกินไม่ได้ด้วย ตัวบ้านนี่สวยมากนะครับเหมือนบ้านติด LED ครับเรืองแสงตลอดเวลา โอ้ย ไปทางไหนคือประตูที่ล็อกไงประตูล็อกไงไปได้เปล่า เฮ้ยจะไปได้เหรอ ว้าวไปได้เฉย ทำไมถึงไปได้ทำไมถึงไปได้งั้นเหรอโอ้มันเปิดประตูงี้ทำไมเหรอให้เราเข้าไปหรือให้เราออกไปจากบ้านนี้งั้นออกแล้วกัน ออกยังไงล่ะ จะออกยังไงล่ะออกไม่ได้ด้วยเอาเข้าแล้วกัน นับหนึ่งสองวื้อตืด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 ไม่แน่ ขออนุญาตปิดประตูแล้วกัน ไม่เอาเปิดไว้ดีกว่าเผื่อนี้ มีอะไรอ่ะผ้าตากผ้า หรืออะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยังวะเฮ้ย นี่มันห้อง มิติเวลา ออกไม่อยู่ละโอ้โห เกิดอะไรขึ้น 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 เฮ้ย ไม่อยากเล่นอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังวะเฮ้ย อุ้ย มันสำลักน้ำลาย ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ โอ้ย ตกใจกระจก มืดมากอะมองอะไรแทบไม่ค่อยเห็นละ ปิดแล้วกันเปิดอุ้ยเสียงเฮ้ยเสียง เต็มไปหมดเสียงอะไรเต็มไปหมดกล้องกระวานอยู่ในหัวกูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตู้เย็น LED กลับมาแล้วเหรอ เฮ้ยใครกรีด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 ไม่ เลิกทำเสียงงั้นใส่กูสักที ไปก็ได้เว้ย แค่ไปใช่ไหมล่ะ แค่ไปใช่ไหม แค่ไปนะอย่าหลอกกูเลย หน้าจอห่างขนาดเนี้ยละ อย่าเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยตุ๊กตาอะไรมันเฮ้ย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 จะเป็นบ้าละจะเป็นบ้าละ เฮ้ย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 ประตูพังเฮ้ยไม่นะ เฮ้ย ทำไมดุดันขนาดนี้ รุนแรง รุนแรง รุนแรงเกินไปแล้วรุนแรงเกินไปแล้ว ทนไม่ไหวทนไม่ได้รับไม่ได้ ล็อกด้วยล็อกด้วย เปิดได้หลอกกูแน่นอนถอดหูฟังถอดเลยนี่ถอดเลยหลอกดิเออเอาดิ เข้ามาละ เอ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมศพแล้วก็มีเหรียญแล้วก็มีสมุด สัญญากับซาตานงั้นเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลเท็ดดี้ หลอกกูแน่นอนนั่นไงนั่นไง นั่นแน่เสียงเพลงกูไม่ได้ยินนะ กูไม่ได้ยินนะครับอุ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ยนี่มัน ไอหุ่นตัวนั้นนี่หว่าที่มันอยู่ในเกมมันทันนี่หว่า มันจะขยับเปล่าวะฮะ นิสัยไม่ดีเลยเนี่ยปิดประตูใส่คนอื่นอันแน่ ลงไปดิ ลงไปเลย ลงไปถีบตก ไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นอะ มาจับหักคอฉันสิมาหักคอฉันเลย อุ้ย หยอกเฮ้ยหยอก อุ้ยหายไปแล้ว อุ้ย จะตาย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 แล้ว ลอยได้ด้วย ปิด ขอทำใจก่อนนะครับหลับตาวิ่งแล้ว มันลอยได้มันลอยได้ไง หลับตาวิ่ง ปิดเปิดประตูหลับตาวิ่ง3 2 1มีอะไร มีอะไรหันหลัง มีอะไรก่อนจะออกประตู ปึ๊บฮัลโหล ฮัลโหล อย่า ไม่ไหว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 กดดันกดดันเกินไป อู้จะตายจะ อุ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่อยากเล่นละเจ๊เอ๋มีใครเอาไปจ้ะ อย่ามาหลอกกันนี่ ไปละไปละไม่อยู่ละไม่ให้อยู่ก็ไม่อยู่ละ กลับบ้านกลับละห้องนี้เปิดได้ไหมเปิดได้ยัง เปิดดิไม่เปิดละ ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้ว ทำไง ทำไงจบอุ้ยอุ้ยตกใจ ตัวเดิม เฮ้ยไอเด็กเปรต มันให้ทำอะไรให้หาอะไรเปล่ามันให้หาอะไรเปล่าวะ เฮ้ย ไม่เอาน่าขี้เกียจหาวะ จบรีบๆจบไปดิ อันนี้เราถอดหูฟังนะครับเราไม่ได้ใส่หูฟัง เราจะไม่รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เราจะไม่รับรู้อะไรและจะตัดขาดจากโลกทั้งหมดในเกมนี้ กูขี้กลัวกูขี้ขาดอะ ตรงๆเลยนะขี้ขาดอะ ตื่นขึ้นมาดิ รู้มันต้องเกี่ยวอะไรกับตรงนี้แน่นอนอะ ตู้เลยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไม่มีอะไรปึ๊บหันหลังกลับไป เปิดเร็วๆรีบจบไปไงไปไม่เป็น โอ้โหไอ้นี่ก็ลอยอยู่นั่นแหละ ลอยทำไม ไม่ใช่เดอะทอยก็ลอยได้นี่หว่าเฮ้ยวาย นั่งขัดสมาธิเอ้ยนั่งแบบจะเป็นเก๊กหล่อเลยนะ เป็นแค่หุ่นนะ หุ่นกากๆนะ อย่าเก๊กให้มาก ตุ๊กตายางบนนี้มีนมเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น ในห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างน่ะ เฮ้ย ไปไม่ได้หรอ ไอ้ตรงนี้ก็ลอยเนี่ยมันต้องเกี่ยวอะไรกับตรงนี้แน่นอนงั้น วุ่นวายตรงนี้แล้วกัน เป็นไรเป็นไรเป็นไร เฮ้ย เพื่อ หมดแล้วเหรอ เข้าห้องเดิมแล้วกันงั้น เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นในห้องนี้ จ้าเอจ้าไม่มี ไม่มี อยากโดนเจี๊ยอยากโดน เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละทำให้เราตกใจครั้งแรกมันเกือบตายเลยนะเนี่ย มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าทำไมให้เราเดินวนอยู่อย่างนี้ล่ะ เราทำอะไรผิดพลาดไปตรงไหนหรือเปล่าเราพลาดอะไรไปหรือเปล่าทำไมตรงนี้มันมืดๆแล้วไม่มีไฟฉายให้เปล่าวะ บ้านนี้เปิดไฟได้แค่นี้ไอ้ไฟเนี่ย เพื่อ ทำมาเพื่อ ไม่ต้องทำมันดอก ใส่เฉดให้มันดูสว่างสว่างก็พอแล้ว เฮ้ยตกใจเว้ย มีอะไรใช้เปล่ามีอะไรหรือเปล่าวะ ไม่มีนี่หว่า เจดดี้ว่าไงเจดดี้ ปิดประตูอุ้ย อะไรวะ ไม่รู้ว่าประตูไว้ก่อนแล้วกัน ปิดไว้ ห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างอะ แน่จะหลอกอะไรจ๊ะปิดเลยนี่ปิดประตูด้วย มารยาทดีสุดๆ ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ อยากโดนเจี๊ยอยากโดนตีครับอยากโดนทุบหัวครับแม่งพังประตูตรงนี้ด้วยนะ เด็กเวร งั้นขอ อนุญาตประตูตรงนี้หายไปไหนอะ เฮ้ยไปไม่ได้วะหรือว่ามันบั๊กวะ บั๊กอะไรวะเนี่ย ฮะ อุ้ยตกใจอีกแล้ว เดี๋ยวจะเดินหาสักครู่หนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่เจอก็ ไอ้นี่ก็ลอยอย่างนั้นแหละ มันไม่น่ากลัวแล้วมันหมดความน่ากลัวแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วนะตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันว่างเปล่าอะครับมันไม่มีอะไรเลย เฮ้ยน้องมีแค่นี้เหรอวะโอ้โหกระจอกอะครับ เฮ้ยเด็กเปรตเฮ้ยเด็กเปรตเฮ้ย อยากโดนเด็กเปรตตบหัวครับกระโดดขี่คอฉันสิ ไม่มีแล้วนะมาดิกระโดดขี่คอฉันสิเฮ้ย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 เอาจริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันจะลงมาจริงๆเอาดิเอาดิ เอาดิเด็กน้อยเอาดิเด็กเอาดิน้องเอาดิกล้าปะล่ะกล้าปะล่ะเฮ้ยกล้าปะล่ะ ไม่เอาละไม่เอาละ โอเคโอเคโอเคขึ้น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  เอาดิน้องกล้าเปล่าแค่นั้นแหละน้องกล้าเปล่าแค่นั้นแหละโอ้กระจอกอะครับ เปิดไม่ได้ หมดปัญญาแล้ววะ โอเคครับก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าเกมได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะหาตัวอย่างตอนจบเกมให้ดูแล้วกันนะเพราะว่า ไม่สามารถไปได้จริงๆนะครับ ตันละ สมองน่ะตันละ โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับค่าสมองลดเหลือ0นะครับ ไอ้ตรงนั้นก็ลอยอยู่นะปิดแม่งเลย โอเคครับ ผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็เป็นเกมผีเหมือนเดิมนะครับผม มั้ง ไว้เจอกันนะครับ สุขสันต์วันฮาโลวีนทุกคนนะครับ ขอให้ฝันหวานฝันดีทุกคนนะครับ แล้วก็สุขสันต์วันลอยกระทงด้วยนะครับ บาย ไว้เจอกัน ไหน เข้ามาในห้องน้ำเสร็จปุ๊บ เนี่ยเขาเดินเข้าไป เปิด เขาเปิดได้ เราเปิดไม่ได้ แล้วก็โดนผีหลอก โดนผีหลอก เรียบร้อย แล้วก็ ยังไงต่อวะ แล้วก็หายไปเลยเหรอ นี่ อ๋อ ไอตัวที่มันฆ่ากันนั่นหรือเปล่า มันเป็นเอเลี่ยนวะ โอเคนะครับ นี่นะครับ ตอนจบของ part ที่1ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจริงๆละ ตอนนี้ไปจริงๆละ บาย